คือผลกระทบจากประเด็นที่เรากำลังคุยกันเยอะนี่มันสูงมากนะ
เออ
เพราะว่าตรงเนี้ย
ครับ
นะเอกชนเนี่ยผมจะมองมุมเศรษฐกิจนิดนึง
อืมอืม
คนเขาไม่กล้าทำอะไรเลยเพราะยังไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับ
รัฐบาลรักษาการก็
ใช่
นะฮะ
อืม
ผมก็ รู้สึกว่าอย่างเช่นกรณีของกระทรวง DES เนี้ย
อืม
ถามเยอะมากไอ้ที่มีปัญหาเรื่องอะไรทุกวันนี้รัฐมนตรีไปไหน
ครับ
นะฮะ
เออ
การส่งออก ก็ติดลบมาตลอดนะฮะ
ครับ
คือ
ใช่
ลักษณะมันเป็นลักษณะเกียร์ว่าง
เออ
รัฐบาลใหม่นะจะเข้ามาก็ยังไม่เข้ามาไม่ได้ งั้นกกต.รับผิดชอบส่วนหนึ่งของความล่าช้า
ครับ อืม ครับ
ไอ้ความล่าช้านี่มันเป็นต้นทุนนะมันมีราคาของมันนะ
ใช่ใช่ใช่
ผมคิดว่าอย่าง นักลงทุนต่างชาติจะมาก็ต้องรอ ว่ารัฐบาลไทยจะเป็นยังไง
อืม
นะ
ครับ
ก้าวไกลมาไหมถ้ามาแล้วจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นเขาต้องมาวิเคราะห์อะไรต่างแต่ว่าผลยังไม่ออกมาตอนนี้ประเทศไทยมันอยู่ในช่วงสุญญากาศหลังเลือกตั้งซึ่งคิดว่า
อืม อืม ครับ
หลายประเทศเนี่ยป่านนี้เขาตั้งรัฐบาลได้แล้วแหละ
อืม
แม้แต่ประเทศไทยเองเมื่อก่อนนี้เนี่ยนะจำได้ไหมครับ
อืม
สมัยก่อนเราตั้งเสร็จเนี่ย ก็จะตั้งรัฐบาลกันได้แล้ว
ครับ ครับไม่เกินเดือนหนึ่งอ่ะอ่าฮะ
นะ คุณพรรคความหวังใหม่เป็นรัฐบาลจากต่อจากประชาธิปัตย์
อืม
นะสมัยของพรรคไทยรักไทยสมัยต่างๆพอเลือกตั้งใกล้ยังไม่รู้ผลเลยว่าได้กี่ที่นั่งเขานั่งคุยกันแล้วว่าจะใครเป็นรัฐมนตรีอะไร
ครับ อืม ครับ อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยทำอะไรไม่ได้เลย
ฮะ
ซึ่งโอ้โหคิดว่ามันสร้างความเสียหายมากในกระบวนการที่ทำงานที่ล่าช้าอันนี้ไม่ได้พูดคำผิดคำถูกด้วยนะ
อ่า ครับ อืม
กรณีที่คุณสุปังพูดถึงเนี่ยเรื่องนี้ผมไปนึกถึงตอนไหนรู้ไหม
อืม ฮะ
ที่คุณไพบูลย์ยุบพรรคตัวเองเนี่ยถึงป่านนี้ มันถูกไม่ถูกต้องไม่มีใครสรุปได้เลย
ครับ อ่าอ่าอ่า
นะฮะซึ่งไอเนี้ยซึ่งมีคนไปล้อเลียน ตลอดเลยว่าตกลง ปาร์ตี้เบอร์เท่าไหร่ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจคุณไพบูลย์นะ ผมว่าคุณเองเนี่ย
ครับ
ก็
นะ
อืม
สอบถาม
เดี๋ยวคุณ
แล้วแหละ ก็สอบถามกกต.แล้วแหละว่าทำได้ไม่ได้อะไรเงี้ย
เออ
ผิดไปหมดเลยครับนี่นะนี่ก็ผิดไปหมด
ครับ
นะ
เออ อ่าฮะ
นี่ข่าวเต็มมาแล้วคุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชมนะครับผมขออนุญาตนะ
ครับ
จะได้ชัดเจน
อืม
เขาบอกว่ากกต.เนี่ยมีมติเป็นเอกฉันท์6เสียงไม่รับคำร้องกรณีพิธาลิ้มเจริญรัตน์มีคุณสมบัติต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญในการสมัครรับเลือกตั้ง
อืม
เหตุการณ์ถือหุ้นไอทีวี 42,000 หุ้น แต่ให้รับเรื่องไว้พิจารณา แต่ให้รับเรื่องไว้พิจารณา เป็นความปรากฏ นะครับอันนี้ไม่รู้ว่าข้อกฎหมายตีความว่ายังไงคำร้องที่ได้ยื่นมาของทั้ง3คนเป็นคำร้องที่ยื่นเกินระยะเวลาที่จะรับคำร้องไว้พิจารณา ในกรณีที่ว่าผู้สมัครรายใดขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้าม
ครับ
มิให้ใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งตามระเบียบกกต.ว่าด้วยการเลือกตั้งสสจึงเห็นควรพิจารณา สั่งไม่รับคำร้องไว้ตามระเบียบแต่เนื่องจากกรณีคำร้องดังกล่าวมีรายละเอียดเกี่ยวกับข้อเท็จจริงและพฤติการและมีหลักฐานพอสมควร
อืม
และมีข้อมูลเพียงพอจะสืบสวนไต่สวนต่อไปว่านายพิธาเป็นบุคคลผู้มีลักษณะต้องห้ามมิให้ ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งและรู้อยู่แล้วนะครับและรู้อยู่แล้ว
อืม
นะแล้วก็
ครับ
ใช้คำว่าอะไรเอ่ยนะครับ ผมพยายามจะ
อืม
อยู่แล้วรู้อยู่แล้วนะครับ
จะ อ่าฮะ เออ
ตนไม่มีสิทธิ์และรู้อยู่แล้วว่าตนไม่มีสิทธิ์รับเลือกตั้งเนื่องจากมีลักษณะต้องห้ามและได้สมัครรับเลือกตั้งอันเข้าข่ายเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนมาตรา 42 วงเล็บ 3 และมาตรา 151 แห่งพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสจึงเห็นควรพิจารณาสั่งให้ดำเนินการไต่สวนเป็นกรณีที่มีเหตุอันควรสงสัยหรือปรากฏโดยคณะกรรมการสืบสวนไต่สวนที่รับแต่งตั้งจะมีการไต่สวนตามขั้นตอนและระยะเวลาที่กำหนดไว้ในระเบียบต่อไป
อ๋อก็คือไม่ได้ปัดตกซะทีเดียว
ไม่ปัดตกสักทีเดียว
ก็ยัง อ่าอ่าฮะเออก็แปลก
แต่ก็คือว่า คงจะต้องหลังจากที่ตั้งรัฐบาลแล้วก็ นะครับไปจนถึงกระบวนการโหวตเลือกนายก
อืม
มันก็ต้องวนกลับที่เราเคยพูดว่าสวก็จะบอกว่าคุณสมบัติไม่เคลียร์
ครับ
อันนี้ยิ่งหนักถ้ามองจากที่ประเด็นที่พี่ทวีว่าต่างชาติยิ่งตั้งคำถามเยอะ
อ่า อืม
แล้วก็ไม่มีความเชื่อมั่นเพราะตอนนี้เนี่ยนะครับคุณสนั่น อังอุบลกุลใช่ไหมฮะประธานหอการค้าไทย
ครับ อ่าฮะ
ก็บอกว่าตอนนี้อยู่ซาอุดี
ครับ
ก็ปรากฏอยู่ซาอุดีเนี่ยก็ได้พบกับหลายๆคน
อืม
นะครับที่เป็นนักธุรกิจชาวต่างชาติที่เขาก็ไปร่วมไปด้วยแล้วก็มีพวกทูตหลายประเทศก็โทรไปสอบถาม
ครับ
นะครับว่าเอ๊ะตกลงเราจะตั้งรัฐบาลกันยังไงแล้วมันมีผลอะไรไหมเขาก็บอกว่าตอนนี้นักธุรกิจต่างชาติเขาบอกเขาได้รับคำแนะนำจากเอกอัครราชทูตของประเทศเขาที่ประจำประเทศไทยบอกว่าให้ชะลอการลงทุนไว้ก่อน
อืม อืม
เพราะสถานการณ์ไม่แน่มาไม่นิ่ง
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็ไปสอดคล้องกับงานวิจัยของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยวันนี้
อ่าฮะ
นะครับอาจารย์
ครับ
ธนวัฒน์พลวิชัยเอาไมค์เหน็บหูแถลงข่าวเองเลย
ครับ
นะครับก็บอกว่าตอนนี้มันมีผลกระทบ
อืม
ดัชนีเชื่อมั่นผู้บริโภคขยับขึ้นแต่
อืม
ความเชื่อมั่นของนักลงทุนของชาวต่างชาติเนี่ยมีคำถามเยอะเกี่ยวกับเรื่องเสถียรภาพของรัฐบาล
อืม อ๋อ ครับเออ อ่าแล้วกรณีที่กกตสั่งนับคะแนนใหม่ มันจะยังไงมันก็จะยิ่งซ้ำเติมให้เกิดความ ระส่ำระสายหนักขึ้นไปอีกไหมอ่ะพี่ทวีมองยังไง
คือผมขอย้อนประเด็นเมื่อกี้นิดหนึ่งผมว่า คือผมว่าอาการหนักคือหมายเล่นหนักกว่าเดิมนะในการที่บอกว่ารู้แล้ว
ครับ
แต่ผมถามนิดนึงว่า
อืม
มันเป็นคือการตีความกฎหมาย เมื่อเราไปสมัคร
อืม
เข้ามหาวิทยาลัยสักแห่งหนึ่งเนี่ย
ครับ
บางทีบางระเบียบเราตีความไม่ออกนะว่าเรามีสิทธิ์จะเข้าไม่เข้า
อืม ครับ
คือบางทีเวลากฎหมายมันเขียนกำกวมเนี่ย ผมว่าแล้ว
อืม
กกต.ก็มีหน้าที่ในการตรวจสอบคุณสมบัติเนี่ย
ครับ
ไหนปล่อยให้มีการเลือกตั้งแล้วก็ไม่ได้เป็นสสสมัยแรกด้วย
อ่าใช่ใช่พิธาไม่ได้เป็นสสสมัยแรกและสมัยที่แล้วผ่านเข้ามาได้ยังไงเออ
คือทุกวันนี้ แล้วทำไมถึงบอกว่าเฮ้ยคุณรู้อยู่แล้วผมว่าไม่ใช่หรอกผมว่าอันนี้ผมว่าแย่มากจะคิดอย่างนี้นะ เพราะอะไรไหมเพราะว่าที่เราก็สมัครไปโดยที่เราก็มั่นใจว่าเราทำถูกไง
ครับ ครับใช่
ถูกไหมเรามั่นใจว่าเราเอ้ยเราเข้ามหาวิทยาลัยนี้เพราะว่าเราคิดว่าวิชานี้แหละเป็นวิชาที่แทนวิชานี้ได้
อ่าฮะ อืม
แต่ปรากฏว่าสอบเสร็จมีคนร้องบอกเฮ้ยคุณเอาวิชาสังคมมาใช้ประวัติศาสตร์ได้ยังไง
อืม ครับเออ
แต่ผมบอกเฮ้ยมันเนื้อหาเดียวกันเพียงแต่ชื่ออ้าว
เอออ่าฮะ
ชื่อมันต่างกันแต่บ้านผมเขาเรียกว่าสังคมวิทยาแต่บ้านคุณเรียกประวัติศาสตร์อย่างเงี้ย
ครับ
นะฮะ
อืม
ก็คล้ายๆกันก็อย่างเงี้ยคนวินิจฉัยคือคนรับสมัครสิแล้วต้องแจ้ง
อืม อ่าฮะ
มีการเลือกตั้ง
ครับอืม
มัน
ใช่
ผมว่า
ประเด็นที่พี่ทวีพูดอ่ะ
อ่า คือมันเป็น
มันมองย้อนได้
อืม
อ่าฮะ
คือถ้าเผื่อกกต.จะมาแย้งว่าไม่มีคนร้องนะสมมุตินะว่าถ้ากกต.นะครับ
ครับ อืม ครับ
กกต.บอกว่าไม่มีคนร้องเนี่ยนะ
อืม อ่า
มันจะ แย้งได้ จากไปดูที่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยกกต.ตรวจสอบคนอื่นอ่ะที่ไม่ใช่คุณพิธานะ
อืม
เราจะเห็นคนนะที่หมดสิทธิ์ลงรับสมัครรับเลือกตั้งนะ หนึ่งบุคคลเคยต้องโทษ
อืม
อืม
ครับ
สองเจ้าของบ่อน
ครับ
สามซื้อหวยเถื่อนมันมีนะ ที่กกต.ที่สมัครมาแล้วเนี่ยกกต.รับสมัครแล้วก่อนวันเลือกตั้งกกต.สอยอ่ะมันมีอยู่นะ
อ่า ครับ
ต้องไปดูว่าเนี่ยกกต.ตรวจสอบหรือมีคนร้อง
ครับ อืม
เมื่อเราพยายามจะวิเคราะห์ข้อกฎหมายแบบที่พี่ทวีว่านะว่าทำไมคุณไม่ตรวจสอบ
อืม
มัน
ครับ
ก็จะมีเหมือนที่เหมือนอาจจะมีคนแบบไปตีความแบบเอ้ยก็ไม่มีคนร้องมานี่แต่คนอื่นอ่ะ
อืม อืม
ใช่ไหม อย่างกรณีคุณชาญชัยอ่ะ
อืม
กรณีคุณชาญชัยคุณยกอีกว่ามีคนร้องหรือว่าคุณตรวจสอบเอง
ครับ อืม ครับ
แต่ที่ดูจากข่าวไม่มีใครร้องคุณชาญชัยนะ
เออเออ เออมีใครไปร้องคุณชาญชัย
ผมก็ยังเช็คในพื้นที่ก็ยังไม่ก็บอกก็ไม่มีข่าว ผมเช็คในพื้นที่นะผมคิดว่ากรณี
เออ เออเออ
รักหักเหลี่ยมโหดเหมือนตอนเรื่องวุฒิการศึกษาไง
ครับอืม
วุฒิการศึกษานี่เพื่อรักหักเหลี่ยมโหดร้องนะ
อืม
ประเภทมึงเป็นกูไม่ได้เป็นอ่ะ
ครับ
<laughs>
เออ
เนี่ยมันจะมองแบบนี้เลยแต่ประเด็นที่อย่างที่บอกอ่ะก็คือเป็นก่อนให้ปล่อยก่อนรับรองก่อนแล้วสอย
อืม
คือ
คือถ้า
อืม
อย่างนี้
จะมอง ครับ
ถ้าจะสู้ประเด็นบอกว่างั้นที่ผ่านมากกตก็ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อ่ะ
อืม อ่า
เนี่ยแหละผมว่าเดี๋ยวกกต.จะมีคนไปร้องอ่ะ
อืม
อ่าฮะ
เผลอๆคนที่จะไปร้องนี่อาจจะเป็นนักร้องขาประจำก็ได้
ครับ
คุณไปคุณละเว้นปฏิบัติหน้าที่อ่ะคุณไม่ได้ตรวจสอบคุณไม่ทำอะไรอ่ะ
อืม
คุณปล่อย
ครับ
นั่นแหละ
มาได้ยังไงเลือกตั้ง
ละเว้นอ่ะ157อ่ะ
อืม
อืม
เพราะว่าถ้าร้องเจ้าของบ่อนคุณตรวจสอบเจอเจ้าของ
อืม
เจ้ามือหวยถ่วนคุณตรวจสอบเจอผู้ต้องโทษคุณตรวจสอบเจอเนี่ยนะ
ครับ
แล้วกรณีคุณพิธาคุณไม่ได้ตรวจสอบใน157นะคุณละเว้นการปฏิบัติหน้าที่สำหรับบุคคลคนนี้นะ
อืม
อ่าเออ ครับ
คุณปล่อยไปสสตั้ง4
อืม
ปีนะ
ใช่
อืม
ใช่ใช่
ซึ่งผมคิดว่า
<laughs>
คือ กกตเนี่ยนะเราอย่างที่เราเคยคุยกันว่า ชุดที่ดีคือชุดแรกอะนะ
อืม อืม
และหลังจากนั้นก็เป็นชุดของทาง ยุคไหนพรรคไหนดูแลรัฐเป็นรัฐบาลกกตจะโอน
อืม อืม
ถึงขนาดบางช่วงตอนของคณะกรรมการกกตต้องติดคุกติดอะไรกันต่างๆแล้วตอนนี้ก็แบบเดียวกันคล้ายๆกันนะฮะ
อืม ครับ อ่าฮะ
ผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่แบบ การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยชาวบ้านพูดถึงกกตด้านลบเยอะมาก
ใช่
แต่เรื่องของการเนี่ยตอนวันเลือกตั้งที่มีอุปกรณ์ในเรื่องของ
ใช่
ไม่พร้อมที่เอากระมังถังอะไรต่างมาเป็นอุปกรณ์ในการเลือกตั้งนะ
ครับนี่คือเลือกตั้ง5,000 ล้านนะงบเลือกตั้ง5,000 ล้านนะ
แล้วก็คุณภาพของบุคลากร
อืม
ผมเคยคุยกับพรรคพวกที่เป็นอดีตข้าราชการก็บอกสมัยก่อนมหาไทย คนเป็นบุคลากรเลือกตั้งอย่างน้อยสุดกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ครับ ครับ
นะครู
อืม
มีเจ้าที่ตำรวจมีครูมีอสมมีอะไรต่างที่นั่นนะ แล้วก็อบรมมาจริงจังจริงจังเดี๋ยวนี้เวลาใช้กกตอะไรรู้ป่ะครับ
นะฮะ
พอคุณเลือกตั้งก็คือมีใครสักคนหนึ่งที่ เป็นหลักแล้วก็ไปเอาญาติพี่น้องตัวเองมาเอาคนในชุมชนตัวเองมาเป็น
อืม
บางทีก็ไปอบรมรับค่าอบรม1,000ก็ฟังอยู่ครึ่งวันแล้วกลับ
อ่าฮะ
แนะนำไปไม่ได้
อืม
คือแล้วมันบางทีมันต้องใช้ดุลพินิจนะอย่างเช่น
ครับ
การกากบาทในช่องสี่เหลี่ยม
อืม อืม
คือคนที่ไม่มีประสบการณ์หรือคนที่ไม่มีความรู้อะไรต่างๆเนี่ย
อืม
มันตัดสินใจไม่ได้นะ
อืม
ผมคิดว่าเอ๊ะถึงเวลาหรือยังต้องมาทบทวนบทบาทของ กกต
ครับ
กับหรือจะกลับไปแบบมหาไทยเหมือนเดิมไหม
อ่าฮะ
ซึ่งไม่ได้เสียหายเดี๋ยวนี้มันมีโซเชียลมาช่วยกันเยอะมากเนี่ยนะฮะ
อืม อืมอืม
ซึ่ง
ครับ
ที่ผมเคยเล่าอ่ะอินเดียเนี่ยใช้คนเดียวในการจัดการเลือกตั้ง
คนเดียวคนเดียวใช่ใช่
นะ
อืม
เขาแล้วก็แต่มีอำนาจล้นฟ้าแต่คนหนึ่งคนที่มาเนี่ยเป็นคนคุณภาพที่คนทั้งประเทศการยอมรับอ่ะ
อืม อืม
แต่อำนาจดาบเนี่ยหลายเล่มมากก็แต่ละอันคมๆสามารถย้ายกับข้าราชการไปอยู่ในที่ที่อื่นได้
อืม ครับ อืม
โยกย้ายข้าราชการจากทางใต้มาเหนือจากเหนือมาใต้เพื่อไม่ให้เกิดการคุ้นเคยกับคนสมัคร
อืม
ในพื้นที่
ครับ
นะฮะ
อืม
อะ
อืม
ไรต่างพวกนี้แล้วก็ให้อำนาจในการให้ความดีความชอบอะไรต่าง
อืม
อินเดียประเทศใหญ่กว่าเรามหาศาลเลยนะ
ครับ
ใช้กกตคนเดียวในช่วงแรกนะผมไม่ทราบว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแต่ช่วงแรกเนี่ย
อืม
นะใช้กกตคนเดียวให้อำนาจในการโยกย้ายให้อำนาจความดีความชอบ
อืม ครับ อืม
ก็ขอให้อำนาจในการคัดเลือกคน
อืม
นายกกต
อืม
นะก็ไปฝังตัวอยู่1 ปีในจังหวัดพื้นที่นั้น
อืม
ๆรู้จักพื้นที่
อืม
แล้วก็การโยกย้ายเพื่อไม่ให้คุ้นเคยกับทาง นักการเมือง นะ
ครับ
ที่สำคัญเนี่ยเขาใช้ ตอนลงคะแนนเสียงเขาใช้ปั๊มนิ้วมือเนี่ยก็หมึกที่ใช้พิมพ์แบงค์
อืม อ่าฮะ
นะแล้วก็
เออ
ซึ่งจะใช้เวลาเนี่ย3 วันในหมึกถึงจะหายมันเป็นหลักฐานได้
ครับ อืมอืม
ถึงประเทศเขาใหญ่มหาศาลเนี่ยเขายังทำได้ ของเราปีนึงใช้งบ5,000
อืม
กว่าล้านเนี่ยนะฮะแล้วทำออกมาอย่างนี้นะเราดู
อืม ครับ
ตอนนะครับว่าตอนนี้มีกี่คน อย่างกรณีที่เล็กพูดถึงว่า
ฮะ
ก็อย่างที่ผมคิดที่ช้าเพราะว่าเขามีวาระในการประชุมนะ
อืม
เพื่อเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะ
เรื่องนี้มัน
ครับ
หรือกว่าจะเวียนถือกันได้อยู่กันห้องชั้นเดียวกันนี่แหละผมเคยขึ้นไป นะ
ครับ
กกต
เออ
ก่อนห้าเสือนะผมสมัยยุคห้าเสือผมเคยขึ้นไปทานข้าวไปหลังจากก็อยู่ชั้นเดียวกันแหละ อันนี้เจ็ดเสือก็ยิ่งเสือเยอะก็ยิ่งไม่ค่อยถูกกันกว่าจะนัดกันได้กว่าจะอะไรกันได้เนี่ยนะ
อืม อืม อืม
ช้าตรงนี้แต่เพราะความเป็นผู้ใหญ่ความ มีศักดิ์มีสีที่ทำให้การนัดคุยกันมันต้องมีพิธีกรรม
ครับ
อันนี้ผมว่า
เออมันไม่รู้จักว่า เป็นเรื่องเร่งด่วนที่จะต้องรีบ
ใช่ใช่
ชำระสะสางใช่ไหมคือทำงานในเวลาราชการอ่ะยังติดกับความเป็นราชการอ่ะ
อ่า อืม
เออไองานแบบนี้มันต้องทำงานไม่มีวันหยุด มันไม่ใช่ว่าเอ้ยเข้างาน9
ใช่
โมงเลิกงาน5 โมงเย็นมันต้องไม่มีไอ้แบบนี้มันต้องเลิกคิดไป